Container Showcase Review ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต ดัดแปลงเป็นบ้าน สำนักงาน รีสอร์ท แบบมีห้องน้ำภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูตู้คอนเทนเนอร์ที่ดัดแปลงกันบ้างนะครับ เตรียมจัดส่งที่เขาใหญ่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพาท่านผู้ชมไปมาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ขนาด ยี่สิบ ฟุต เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้าเดิมๆสำหรับขนสินค้าอุปโภคบริโภค เกรดส่งออกไม่รั่ว ไม่ซึม ไม่มีแสงเข้า บุบน้อย และไม่มีรอยปะครับ ตัวตู้ครับยังเป็นปีใหม่ๆอยู่นะครับ ตัวนี้ความกว้างของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ ยี่สิบ ฟุต จะกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ เมตร นี่คือด้านกว้างนะครับ ยาวด้านหน้าอยู่ที่ หกจุดศูนย์หก เมตร สูง สองจุดหกศูนย์ เมตร ตามที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพ ทางลูกค้าสั่งเป็นสีขาว ตัวนี้เป็นของ ที โอ เอ Gripton การทำสีของเรานะครับก็คือขัดสีเดิมออกของตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีเขียวมาก่อนของ Evergreen นะครับ แล้วก็ขัดสนิมพ่นสีรองพื้นพ่นสีจริง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพ จะเป็นสีขาวของ ที โอ เอ Gripton พ่นสองชั้นและเคลือบเงาอีกทีครับ ด้านหน้าที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จะมีประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร มีลูกบิดของเยลหูช้าง และก็ตัวกันศาสตร์ให้ ตัวนี้เรา custom ให้เป็นลักษณะเดียวกับลอนของตู้คอนเทนเนอร์ โดยการนำมาตัดวางเฟรมใส่บางใบ แล้วก็อัดลอนเข้าไปนะครับ แล้วก็หน้าต่างครับ จะเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรสิบ พร้อมมุ้งลวดภายในมีให้ สอง ชุด อันนี้ลูกค้านำมาไว้ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านที่เป็นด้าน สองจุดสี่สี่ เมตร อีกหนึ่งฝั่งที่เป็นประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ ตัวนี้ครับยังสามารถเปิดปิดได้ตามปกติ มีตัวล็อกให้นะครับ นี่ฮะ ก็ครบชุดนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเพจ ซี เอส ซี นะครับของตัวตู้ยังมีอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังครับที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์หก เมตร อีกหนึ่งชุดครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของพัดลมดูดอากาศฮาตารินะครับ ให้หนึ่งชุดฝั่งนี้ครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายใน ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศฮาตาริอีกหนึ่งตัวสำหรับในห้องน้ำ และอีกฝั่งหนึ่งครับที่เป็นด้าน สองจุดสี่สี่ เมตร ที่ตรงข้ามกับประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำพร้อมสาย ground และแท่ง ground ให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถเลือกได้ สีสามารถเลือกได้ หกสิบสี่ เฉดสีของ ที โอ เอ Gripton ครับ อ่า นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของภายนอกตู้ใบนี้ ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ เวลาเปิดประตูมาประมาณนี้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ผมขอเริ่มที่ ระบบไฟฟ้าที่ประตูทางเข้าก่อนครับ นี่คือประตูทางเข้านะครับเห็นไหม ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นของฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของฟิลิปจำนวนสองหลอดและพัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ test ปิดครับ test เปิดครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาครับ จะมีตำแหน่งของ ปลั๊กคู่กาวฮาตาริอีกหนึ่งชุดครับ ตรงนี้ปลั๊กคู่กาวจะมีให้สองชุดนะครับ ด้านนี้มีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใต้ตู้ควบคุมครับ ตรงนี้มีหนึ่งชุดครับ แล้วก็ ตู้ควบคุมครับเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit อันนี้ต่อจาก power plug ตัวผู้ตัวเมียภายนอกแบบกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พื้นครับพื้นไม้เดิมของตู้นะครับ ถูกปรับนะครับ แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้นะครับ ซึ่งมีความหนาที่สองมิลนะครับ อันนี้คือตัวกระเบื้องยางลายไม้นะครับ หนาสองมิล ส่วนหน้าต่างครับ หน้าต่างเป็นเบื้องบานเลื่อนสลับครับพร้อมมุ้งลวดภายในของฮอฟเฟนมีให้สองชุดครับตรงนี้ แล้วก็ลักษณะการเปิดประตูตู้คอนเทนเนอร์เดิมครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นว่าสามารถ นำสินค้าชิ้นใหญ่เข้ามาตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมพาแพนมาดูครับ เวลาเปิดประตูใหญ่เข้ามาแล้ว นี่ครับคือภายในห้องกว้างนะครับ ใช้งานได้แข็งแรงทนทานครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบตัวนี้เป็นสมาร์ทบอร์ดทำสีเคลือบเงาถักโครงสร้างเหล็กภายในเพื่อความแข็งแรงครับ ห้องน้ำครับทางเข้าครับจะมีสวิตช์ ตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์เปิดปิดของฮาโก้เหมือนกันครับ ซึ่งควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของฟิลิปและพัดลมดูดอากาศครับ test เปิดครับ ประตู ยู พี วี ซี นะครับ พร้อมเกล็ดระบายนะครับ ตัวพื้นห้องน้ำครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้น เก้าสิบ เซนครับ สีขาว แล้วก็ระบบระบายน้ำครับ ฟอร์เดนมีให้สองชุดครับ ซ้ายและขวา ผนังมีการเชื้อราเรียบร้อยนะครับ เป็นสี ที โอ เอ Four Season เคลือบเงากันเชื้อรา อุปกรณ์ภายในห้องน้ำครับ ฝักบัวชำระ ฝักบัวอาบน้ำนะครับ แล้วก็ อ่างล้างหน้า เคาน์เตอร์ กระจกเงา พัดลมดูดอากาศ หลอดไฟ แอล อี ดี Philips ฝักบัวชำระไปแล้ว แล้วก็มีตัวสุขภัณฑ์ครับของฟอตโต้ ราวแขวนผ้าครับ อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบหมดแล้วนะครับ ตำแหน่งของห้องน้ำก็สามารถเปลี่ยนได้อุปกรณ์ภายในเลือกได้ตามความต้องการการใช้งาน แต่แบบรูปแบบนี้คือรูปแบบมาตรฐานที่เราผลิตอยู่นะครับ ปรับเปลี่ยนได้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งตำแหน่งของประตูหน้าต่างแล้วก็สีครับผม นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ใบนี้ครับ สีภายในก็เลือกได้นะครับ แต่ที่เป็นสีขาวเนี่ยเนื่องจากความสะอาดแล้วทำให้ห้องดูกว้างขึ้นครับ และจะมีรุ่นที่บุฉนวนนะครับ ทั้งกรุฝ้าผนังภายในก็สามารถเลือกออปชันได้ ออปชันที่เป็นกรุฝ้ากรุผนังแล้วมีโฟม พี เอส โฟม ก็มีนะครับ โฟมขาวหรือดีที่สุดก็คือการพ่นโฟมโพลียูริเทนโฟมก็คือโฟมเหลืองนะครับ เหมือนเดี๋ยวในคลิปถัดไปก็จะมีหรือคลิปก่อนหน้าก็จะมีอยู่นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวตู้ใบนี้ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และขอบคุณท่านผู้ชม สำหรับการติดตามรับชมตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต ดัดแปลงแบบมีห้องน้ำภายในบ้านสำนักงานรีสอร์ทออฟฟิศ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ